สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มลดาจะพาไปชิมเย็นตาโฟนายอ้วน ที่ศูนย์อาหารแห่งใหม่กูเม่อีทของเดอะมอลล์บางกะปิค่ะ แหล่งรวมอาหารอร่อยที่ราคาไม่แพงมากค่ะ ศูนย์อาหารตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของห้างนะคะ จะเปิดอย่างเป็นทางการประมาณปลายปีนี้ค่ะ นายอ้วน เย็นตาโฟบะเต็งเสาชิงช้า มีเมนูต่างๆให้เลือกมากมายเลยนะคะ โอกาสหน้าจะลองไปชิมข้าวผัดบะเต็งค่ะ แผ่นเกี๊ยวทอดกรอบ แผ่นโตเลยนะคะ นี่คือลูกชิ้นค่ะ และนี่คือเครื่องปรุงต่างๆของเย็นตาโฟ เย็นตาโฟร้อนๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลและพริกป่น คนคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ก่อนจะรับประทานค่ะ เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครก็คือมีชิ้นหมูนะคะ นุ่มๆ แล้วก็รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ